สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลกะแดะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณป้าผมชื่อนายนันทพัฒน์ยวนเศรษฐ์
ค่ะและดิฉันนางสาวพนิดาจันแดงนะคะ พวกเราทั้งสองเนี่ยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะขออนุญาตป้านะคะ มาสอบถามนะคะ แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ แล้วก็เห็นคุณป้าเนี่ยทำเกี่ยวกับฟาร์มเห็ดก็เลยมีความสนใจนะคะว่ามีความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้คุณป้าเนี่ยแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อนางสุจินต์มีลาภเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบัวท้อนแห่งนี้นะคะสำหรับที่ฟาร์มนี้มีสมาชิกทั้งหมดตอนนี้ปัจจุบันนี้ ยี่สิบหก คน ซึ่งมีคณะกรรมการประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คน ทางกลุ่มนี้ได้ทำ เศรษฐกิจพอเพียงแนว พระราชดำริของในหลวงรเก้าตั้งแต่ปีประมาณปีห้าสอง นะก่อนอื่นขอเล่าความเป็นมานิดนึงสำหรับที่ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ที่บ่อดินร้างร้างเขาขุดดินขายมาประมาณสี่สิบปี ซึ่งตอนลงมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย ดินพื้นที่อย่างนี้จะไม่มี จะไม่มี ต้นไม้แบบนี้จะมีเฉพาะหญ้าคาและต้นชงโค เพราะว่า พื้นดินตรงขุดลึกประมาณสิบห้าเมตรเนี่ยมันไม่มีสารอาหารสำหรับต้นไม้ ลงมาทำเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยหมัก ใช้มูลสัตว์ใช้ปุ๋ยหมักทำปุ๋ยใช้เองทั้งหมดเลยไม่ใช้สารเคมี สาเหตุตรงที่แรงบันดาลใจเนี่ย ตัวเองเนี่ย ทำงานโรงงานมาก่อน ทีนี้เกิดวิกฤตว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานไปตรวจหมอบอกเป็นเบาหวานยืนไม่ได้ต้อง ทำงานอย่างอื่นก็เลยตัดสินใจออกมาทำตรงนี้ คิดว่า ทำอะไรดีในใจเนี่ยคือพื้นฐานชีวิตตอนเด็กๆก็ทำเกษตรมาแล้วพ่อแม่ทำไร่ทำนาเหมือนกัน ก็เลยคิดหาวิธี หาพื้นที่ก็เลยมาได้ตรงนี้ อบรมครั้งแรกปีห้าศูนย์ ไปอบรมเศรษฐกิจพอเพียงชอบมากกลับมาเริ่มทำเลยทำเลยพอดีมีพัฒนาที่ดินเข้ามา ช่วยได้เป็นหมอดิน อาสาประจำตำบล นะแล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ปีห้าสองงดใช้สารเคมีตั้งแต่ปีห้าสองเป็นต้นมา ก็เลยถูกส่งเข้าประกวด การใช้แหล่งน้ำในไร่นา นอกไร่นาของเขตชลประทานก็เลยประกวดได้ที่หนึ่งระดับประเทศได้โล่มาจากกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นที่มาให้แรงบันดาลใจของเราเนี่ยกลับมาทำเต็มพื้นที่เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูตอนนั้นทำครบหมดเลย แล้วต่อมาก็ งานหลักก็คือการเพาะเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรม เราผลิตก้อนเชื้อเองแต่ไม่ได้ไม่ได้เขี่ยเชื้อสั่งมาจากอ ของศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากกรุงเทพว อาจารย์ อบรมเรื่องเห็ดโดยเฉพาะเขาจะเป็นคนส่งวัวเชื้อมาให้เราทำก้อนเอง เราไปหาซื้อขี้เลื่อยมาทำก้อนเอง แล้วก็ปลูกผักควบคู่ไปด้วย จะเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา เขาเดือดร้อนกันหมด มีเราคนเดียวที่เกือบจะไม่มีอะไรที่เดือดร้อนเลยเพราะเรามีหมดตอนนั้น ทุกอย่างเราเราซื้อเฉพาะของที่เราสร้างขึ้นมาเองไม่ได้เท่านั้น เราได้แจกจ่ายเราได้แบ่งปัน ช่วงที่ว่าเขาปิด ปิดหมู่บ้านเราไม่เดือดร้อนเลยเพราะเรา ไม่ต้องหาซื้ออะไรข้างนอกเลยนอกจากข้าวสารนะ ทีนี้แรงบันดาลใจเนี่ยเรามาทำจนสามารถ ขยับขยายออกไปต่างหมู่บ้านต่างตำบลตอนนี้เนี่ย ทำเป็นเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีของอำเภอกาญจนดิษฐ์มีอยู่หลายกลุ่มตอนนี้ได้มีใบรับรอง จี เอ พี และก็เกษตรอินทรีย์ไทยด้วย อันนี้คือเครื่องผสม ถึงเครื่องนี้ของเราเนี่ยเป็นเครื่องที่ เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองไปเลยตัวอย่างการอันนี้คือได้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะจะได้จากการไฟฟ้าผลิตทำให้กลุ่มสำหรับกลุ่ม แล้วก็เราขี้เลื่อยขี้เลื่อยมาถึงไส้เราจะมีรำละเอียด อ่า ฟอสอินไอ้นั่น เดี๋ยว ฟอสเฟต ดีเกลือ นะแค่เราต้องใส่นะ เอามาปั้นตรงนี้ปั้นสัก ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบห้าประมาณ อ่าเซตตั้งแต่เราเที่ยวจานี้ปกติแล้วตอนเก็บป้าไม่ใช่เครื่องนี้เถียป้าจะต้องเอาใส่ถุงเองเอาใส่ถุงเอาอัดมือแบบอัดมือนะ อัดมือเสร็จเนี่ยก็จะเอามาเป็นแบบนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยเรา เราต้องได้เน้นมันกับเครื่องเลยบางครั้งนั้นว่าเรา เสร็จพอเรา เนี่ยเราก็ใส่คอนี่จึงเป็นคออันนี้ฝ้า แต่ก็ไปนึ่ง ทีนี้ไม่ได้นึ่งเป็นเป็นเป็นเต้าแล้วที่อื่นเราจะนึ่งเป็นนี่เขาเรียกเป็นหม้อลูกถุง นึ่งครั้งละ อ่า แปดสิบสี่โกนถึงเก้าสิบห้าโกน นึ่งประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่ง ต่อทั้ง แล้วก็นึ่งเสร็จเรามาวางไว้ให้ วางไว้เย็นโกน นี่เราวางไว้เย็นโกน เนี่ยเชื้อเริ่มเดินแล้ว นี่ปันนี้เชื้อเริ่มเดินแล้วนี่ปกปันนี้นี่ก็เดี๋ยวปรัดบ้านไม่นานนี่ไม่กี่วัน อ่าตรงนี้ประมาณ เจ็ดวัน น่าติดวันที่ด้วยนี่ลืมไป นะอันนี้นี่เป็นเชื้อที่สมบูรณ์มากถ้าวันนี้
ค่ะก็อยากจะถามคุณป้านะคะว่าขั้นตอนในการเพาะเห็ดเนี่ยรู้สึกว่าขั้นตอนไหนที่ยากที่สุดแล้วก็เป็นปัญหาไม่ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากที่สุดก็ตรง บางช่วงนี้จะเป็นตรงบ่มเชื้อเพราะตอนผสมตอนนึ่งเชื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่านึ่งไม่ได้เวลาไม่สุกหมด มันก็เป็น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 เชื้อจะเป็นเชื้อราส่วนใหญ่จะเป็นราเขียวและก็ราส้ม ราส้มซึ่งเกิดจากมะเร็ง ซึ่งเป็นไปได้ว่ามันจะปนเปื้อนมาจากขี้เลื่อยหรือรำ ถ้าเรานึ่งไม่สุกตามเวลาเนี่ยจะมีปัญหาทันที